สวัสดีครับอยู่กับกอลมิสูซูโคปโอยนะครับค่ะสวัสดีค่ะโต๊ะค่ะมิสูอีมดีค่ะแล้ววันนี้เราก็มีส่งรถอีกหนึ่งคันนะครับอ่าคันนี้เลยคันไหนเอ้ยก็จะเป็นตัวไททันค่ะท็อปเลยค่ะโฟล e ์วิวด้ยนะคะ GTP นี่เองค่ะตัวนี้เป็นสีขาวด้วยนะครับราคาอยู่ที่หนึ่งล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทคมสีขาวแล้วนะครับเราบอกเลยคันนี้ดอกเบี้ย พิเศษสุดๆนะครับลูกค้าเนี่ยดาวที่20%เนี่ยดอกเบี้ยเพียง1.591.59นี่7ปีนะครับูบอกเลยว่าถูกมากๆเลยนะ1.59%ต่อปีใช่นะครับแล้ววันนี้บอกเลยว่าคันนี้เห็นเรียบๆอย่างนี้ออชชั่นหนักมากๆมีอะไรบ้างครับตัวนี้ตัวนี้นะคะก็จะมีระบบความปลอดภัยสูงสุดเลยนะคะก็จะมีเลดราช่วยจับค่ะป้องกันการชนด้านหน้าตรงของระบบชะลอความเร็วนะคะหรือว่า FCM ช่วมถึง UFS นะคะที่ป้องกันการชนพวกกำแพงเพิ่มความปลอดภัยในการขี่ได้เยอะเลยนะครับตัวนี้นอกจากนี้เราก็ยังมีกล้องรอบคันนะคะแล้วก็เซ็นเซอร์รอบคันด้วยมีออปชันเดียวกับ p a เจ r ร่สปอรเลยนะครับออปชันภายนอกยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะคะก็ยังมีตัว RCTA นะคะเป็นตัวเซ็นเซอร์เวลาที่ถอยออกจากช่องจอดนะคะเพื่อป้องกันการออกจากช่องจอดให้ปลอดภัยมากขึ้นนะคะแล้วเราก็มาดูภายในรถกันค่ะ นะครับภายในนี่โอ้โหบอกเลยออปชั่นแผงเซ,เซ็นเซอร์ไปไม่หมดเลยนะครับตั้งแต่เอางี้ตั้งแต่จอดีกว่าจอตัวนี้นะครับอย่างที่บอกรองรับ Apple CarPlay Android Auto ได้ด้วยเนาะใช่ค่ะเป็นทัชสกรีนนะคะรองรับ Apple CarPlay Android Auto นะคะยู b แ,แล้วก็ HDMI ค่ะอ่าแล้วยังมีกล้องรอบคันให้ด้วยโอ้หตัวนี้อบอกเลยว่าเทไฮเทคมากๆนะครับมีกล้องรอบคันนะมีกล้องหน้ากล้องหลังกล้องไฟกล้องขวา ออกมาเป็นภาพสามมิิองศากันแบบนี้เลยนะครับจัดเต็มแล้วนอก่างนี้ยังมีระบบแอร์แยกสายขวาให้อีกโอ้โหสุดอะตัวนี้ปาเจโร่ปาเจโชัดๆนี่แล้วปุ่มนี้มีอะไรกันบ้างครับเนี่ย าบสปอตวอร์นิ่งนะคะก็คือเตือนเวลาที่มีรถเข้ามาในเซ็นเซอร์จุดอับสายตาค่ะก็จะเตือนที่กระจกมองข้างค่ะนะครับตัวนี้ก็จะเพิ่มมุมอับสายตาให้เราเห็นชัดขึ้นด้วยรถมานะพีโซนแอตตัวนี้นะครับก็คือตัวเซนเซอร์ลอคคันนี้เองนะครับสามารถเปิดปิดเสียงได้ด้วยนะเกิดกำคาเราปิดได้นะครับ,รบนี่ส่วนฟังก์ชันนี้จะเป็นดิฟล็อกเฟืองท้ายนะคะเมื่อเราที่ต้องการการตะลุยที่สูงสุดนะคะ โอ้โหนี่ก็คือมีดิฟล็อกเฟืองท<ช>้ายมาให้ด้วยนะปกติโฟวิลเนี่ยบางคันเป็นแค่ลิมิตสลิปนะครับอันนี้มีใส่ดิฟล็อกกันเลยนะครับแล้วก็ยังมีตัวออโต้ซาโกนะครับนี่เพือ่อลดค่ามลกะพาวะไอเสียได้ด้วย,ยนะนาไปจอดติดไฟแดงอะคะ่ะรถก็อาจจะสามารถดับแล้วก็สตา,าร์ทเองได้ค่ะแต่ว่าถ้าเราลอมคันเนี่ยเราก็สามารถออฟได้นะคะนี่เป็นปุ่มฟังก์ชันปิดให้ใช่ล้นตัวไหนเกียกร์เกียร์นะครับตัวนี้เกียร์ก็เป็น6สปีดู่แล้วเนาะแต่โฟลวนี้ือ ฟูให้เอของคันนี้เลยนะครับใช่ค่ะ,ะเราสามารถใช้ทั้งพั์ทาทม์และฟูลทามได้นะคะในตัวโฟลววใช่ตัวนี้สามารถใช้ทั้งขับเคลื่อนสี่ลอนะครับแบบ ใช้สีตอนไหนใช้สองตอนไหนเลือกเองได้เลยนะครับแล้วยังเลือกพื้นผิวในการลุยได้ด้วยวงเขามีตัวช่วยด,ด้วยๆนะสุดยอดจริงนะครับ,รบตันนี้เกิดมาเพื่อลุยคะ่ะแข่งจริงๆอ่านะครับแล,แล้วก็นั้นออปชั่นบอกเลยมีเยอะมากๆจริงยุ่นเนี้้ใช่ค่ะคทั้งคุยคอนโทรลค่ะแพเดินชิฟนะคะสามารถเปลี่ยนเกียร์เชนเกียร์นะคะล,วควล็อกคามเรืออัตโนมัติบ,บน<ฮ>ท้องอะไรดได้ทั้งหมดอาจจะไม่จบเลยเนี่ยไม่ว่าจะที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัติที่เปิดปิดไฟอัตโนมัติ ไฟสูงอัตโนมัติค่ะออโต้ไฮบีมนะคะอ่าออโต้ไฮบีมมาด้วยนะครับนี่แล้วตกปัดแสก็สามารถเปิดปิดได้นะคะควบคุมแอร์หลังจากด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังมีตกพัลมด้านหลังหลังคาให้ด้วยบอกเลยสุดจริงๆนะครับแล้วเดี๋ยววันนี้เราก็จะเตรียมไปส่งรถกันแล้วนะครับที่พระนครศรีอยุธยานะครับเดี๋ยวเราไปเจอลูกค้ากันแล้วนะครับไปแล้ว ครับอยู่กอลิสูอีกแล้วนะครับและค่ะโจค่ะมิสโนพีค่ะอ่าแล้วเราก็มาถึงแล้วนะครับอยู่ที่ตอนนี้อยู่ที่อยุธยาอายุธยาเนาะ,ะปั๊มอะไรพี่โปโตโกโปโตโกนะครับน<ม>ี่ปั๊มสวยมา,มากเลยนะครับของกินเยอะมากเลย <laughs> <laughs> แล้วนี้เราก็มาส่งรถสวยๆนะครับกับตัว4ประตู4ีคุณให้ ที่ริมโค้งนะครับนี่และภรรยาด้วยนะครับันนี้อก็มีน้องหมามาฝากให้ด้วยได้น้องหมาเป็นฮัสกี้นะวันนี้นำเข้าจากรัสเซียจากรัสเซียบีเลยนะครับวันนี้ได้รถไปถูกใจไหมครับถูกใจมากครับถูกใจมากเลยค่ะถูกใจมากเลยเนาะนะครับก็โอ้โหตัวนี้ได้แคมเปญดอกเบี้ยพิเศษถูกมากๆเลยด้วยเนาะนะครับ1.59เปเจ็ดปีเลยนะโอ้จัดเต็มนะครับฮะแล้วก็ส่งถึงที่ทำเรื่องยากไหมพี่ ทำง่ายมากครับไฟแนนซ์ Finance ผ่านง่ายผ่านง่ายแป๊บเดียวนะครับรู้ผมแป๊บเดียวเลยแล้วก็ลดลงปุ๊บมาป 7, ั๊บเสร็จทันทีมาเร็วมากวันเดียว,ว,เ,ยวเสร็จเรียบร้อยเลยนะครับ <c oughs> คันนี้เนาะฮะ <c oughs> แล้วก็ยังไงฝากพี่ผมเชร์นหน่อยเนาะนะครับถ้าสมมุติออกก็ไมิซูนะครับมีใครสนใจม่ซูออกกับที่ไหนดีครับพี่ออกกับ ก็มิตซูซูเปอร์โปรเลยครับแล้วก็น้องโจด้วยนะครับในโจโปรพิเศษเหมือนกันนะครับยังไงวันนี้ต้องขอบคุณพี่ของนมากๆนะครับต้องเลยต้องเลยค่ะเดินทางปลอดภัยนะคะครับแล้วถ้าใครสนใจโปรพิเศษนี้นะครับติดต่อได้ที่ก๊อปปี้ซูซูเปอร์โปรและเจอค่ะมิตซูเอ็มพีค่ะสำหรับวันนี้ลาไปกันนะครับสวัสดีครับ